ครับคุณผู้ชมครับและสถานที่ท่องเที่ยวที่เราจะพาคุณผู้ชมมาเที่ยวในวันนี้นั่นก็คือเมืองโบราณพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่ขึ้นชื่อระดับโลกเลยนะครับ
และการมาที่นี่นะครับเราจะได้พบกับมรดกแห่งภูมิปัญญาไทยนะครับที่ถ่ายทอดด้วยสัญลักษณ์ทางสถาปัตยกรรมในรูปแบบต่างๆเลยครับจิ๊บสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อน้องจิ๊บสวัสดีครับ
น้องจิ๊บครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมเนื้อที่หกร้อยไร่นี่
อืมจิ๊บ เดี๋ยวต้องให้น้องจิ๊บนำเที่ยวแล้วครับผม
ได้เลยโทษนะครับ
ครับ
ค่ะ
คือเราจะไปรถข้างหลังนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ นี่จะเป็นรถกอล์ฟให้เช่าค่ะ ของเมืองโบราณใช่ค่ะ
อ๋อให้เช่าใช่ไหมครับนอกจากโหมันใหญ่เกินมุถ้าเกิดมากันคนสองคนจะไปยังไงฮะ
ก็จะมีบริการอย่างอื่นด้วยค่ะ มีรถกอล์ฟอ่าอันนี้จะเป็นสิบที่นั่งนะคะมีรถกอล์ฟสองที่นั่งสี่ที่นั่ง
อ๋อครับ
แล้วก็หกที่นั่งที่เป็นแบบขับเอง แต่ว่านี่จะมีบริอ่าบริการคนขับให้
ครับ อ
นะคะแล้วก็จะมีอ่าบริการเช่าจักรยานค่ะ
๋ อ จักรยานด้วยใช่ไหมฮะ
อืมครับผม
ใช่ค่ะแต่ถ้าว่าถ้ามาเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเราจะให้บริการด้วยรถรางนำชมค่ะ
โอ้โห
อืมอ๋อมีหลายประเภทเลยนะครับ
ผมว่าแล้วหกร้อยไร่ยังไงก็ต้องเที่ยวหมดในวันเดียว
ค่ะ
อ่าไป
ไป ไปเลยครับ
ครับงั้นเดี๋ยวน้องจิ๊บ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ
นำเลยดีกว่านะครับ
ไปเลยครับผมนั่งข้างๆพี่แบงค์นี่แหละครับ
เมืองโบราณเป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งระดับโลก เริ่มก่อสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก ตั้งอยู่ในเขตตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมือง บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สามสิบสาม ถนนสุขุมวิทสายเก่า ห่างจากตัวจังหวัด แปด กิโลเมตร ลักษณะที่ดินมีผังบริเวณคล้ายรูปขวาน เหมือนกับอาณาเขตของประเทศไทย ภายในจะมีโบราณสถาน ปูชนียสถาน วัด พระราชวังต่างๆ เป็นต้น และยังมีส่วนรังสรรค์เป็นสถานที่สะท้อนให้เห็นถึงภูมิปัญญาของไทย มีไว้จัดแสดงที่นี่ด้วยครับ
สำหรับเมืองโบราณของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่า จำลองเอาเมืองไทยเนี่ยมาไว้ในเนื้อที่ หกร้อย ไร่นะคะ
อืมครับ
ก็จะเป็นการรวบรวมเอาตัวอาคารสถาปัตยกรรมนะคะ รวมถึงโบราณวัตถุบางชิ้นเนี่ยที่สำคัญของบ้านเมืองเนี่ยมาจัดแสดงไว้ที่นี่ด้วยค่ะ
อืม
ซึ่งผู้ก่อตั้งเมืองโบราณของเราเนี่ยมีชื่อว่าคุณเล็กวิริยพันธ์เนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านก็เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในเมืองไทยนะคะ ก็ได้นำผลกำไรตรงนั้นเนี่ยมาสร้างเป็นเมืองโบราณค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็ถือว่าเป็น
อือฮึ
พิพิธภัณฑ์กลางแจ้งทางศิลปะวัฒนธรรมระดับโลกของไทยเรา
โอ้โห ใช้ได้เลยครับ
น้องจิ๊บครับตอนนี้เราก็มาสู่ภาคอีสานแล้วใช่ไหมครับผมด้านหลังนี้อะไรครับ
ใช่ค่ะ ด้านหลังของเราเนี่ยนะคะก็คือหอนางอุสาค่ะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
อืม อืมครับผม
ซึ่งหอนางอุสาที่เราเห็นเป็นหินตั้งๆขึ้นไปเนี่ยนะคะ จะเป็นที่อยู่ของมนุษย์ก่อนยุคประวัติศาสตร์นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีพิพิธภัณฑ์ชาวนาเนี่ยให้เราได้เข้าไปชมด้วย
ครับผมงั้นเดี๋ยวลองไปดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับในพิพิธภัณฑ์ครับ
ใช่ค่ะ ตามมาเลยค่ะ
ไปครับ
ค่ะแล้วตอนนี้พี่แบงค์เรามาอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
อืมครับ
นี่คือพิพิธภัณฑ์ชาวนานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยเมืองโบราณของเราเนี่ยก็ได้จัดให้เป็นโซนแสดงเกี่ยวกับเครื่องมือที่ใช้ในการเกษตรนะคะไม่ว่าจะตั้งตั้งแต่เกวียนนะคะที่ใช้ในการขนข้าวนะคะหรือจะเป็นคันไถนะคะที่ใช้ในการทำไร่ไถนาในสมัยก่อนก็บอกว่าหลังจากที่คนอีสานเนี่ยทำไร่ไถนาเสร็จแล้วเนี่ยนะคะเขาก็จะมีการละเล่น
อืม อืมครับผม
นะคะ ในแต่ละภาคนี้ก็จะมีการละเล่นใช่ไหมคะแต่ของอีสานนี่เขาจะเรียกว่าเซิงนะคะมีชื่อว่าเซิงกะลาค่ะเดี๋ยวจะพาพี่แบงค์ไปชมกัน
อืมครับ
โอ้ยเป็นไง น้องจิ๊บ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะจิ๊บก็พาพี่เทนมาที่ภาคเหนือค่ะ
โอ้ยจะพาอีปี้ไปแอวอีหยังก็
พาไปแอวที่จังหวัดลำปางค่ะ
โอ้ลำปางใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมีชื่อว่าวัดจองคำจังหวัดลำปาง
โอ้โห
นะคะวัดแห่งนี้เนี่ยมีความสำคัญก็คือว่าทางเมืองโบราณของเราเนี่ยได้ไปผาติกรรมมาจากสถานที่จริง
ที่จริงเลยใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ค่ะผาติกรรมคือไปรื้อของจริงมาทั้งหลัง
โอ้โห
อ่าตัวอาคารที่เราเห็นเนี่ยเป็นของแท้ทั้งหมดค่ะแต่ว่าต้องได้รับการยินยอมจากคนในท้องถิ่นนั้นด้วย
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวครับน้องจิ๊บครับ
นะคะ ค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูข้างในเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ไปเลยครับ
เป็นไม้แกะสลักข้างหลังเลย
อ๋อนี่คือนี่คือเราลื้อจากของจริงมาไว้ที่นี่เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้เนี่ยจะเป็นพระพุทธรูปนะคะซึ่งเป็นศิลปะทางเหนือนะคะเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดลำปางนะคะซึ่งเมืองโบราณของเราก็ได้นำมาประดิษฐานไว้ที่นี่ค่ะเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจนะคะของชาวเมืองโบราณของเราด้วย ค่ะพี่เทแล้วนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดค่ะของภาคเหนือนะคะที่เมืองโบราณของเราเนี่ยได้สร้างขึ้นมานะคะซึ่งเป็นอาณาเขตของจังหวัดเชียงรายค่ะ มีชื่อว่าวิหารเชียงของค่ะ
อันนี้ก็คือเราก็ ผาติกรรมอีกใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะผาติกรรมมาอีกเช่นเดียวกันนะคะก็วิหารหลังนี้เนี่ยหลังคานะคะ ของแท้ทั้งหมดเลยนะคะหลังคาทำจากไม้นะคะแล้วก็เป็นไม้ที่ไม่ใช้ตะปูสักดอกเดียว
สลักอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสลักเข้ากันทั้งหมดเลย
แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ภาคกลางแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะด้านหลังของเรานี้ก็คือพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทค่ะ
ด้านหลังเรา อ๋อ
ด้านในเนี่ยนะคะก็จะเป็นที่ใช้ในการเสด็จออกว่าราชการค่ะซึ่งพระที่นั่งหลังนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถพระองค์เนี่ยเป็นกษัตริย์องค์ที่แปดนะคะของกรุงศรีอยุธยานะคะสร้างขึ้นมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด พอทางเมืองโบราณเรานี้ได้สร้างพระราชวังหลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่เมืองโบราณนะคะเพื่อที่จะสถานใช้สถานที่แห่งนี้เนี่ยต้อนรับค่ะพระราชอาคันตุกะนะคะก็คือพระนางเจ้าควีนอลิซาเบธที่สองนะคะจากประเทศอังกฤษนะคะในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เมืองโบราณก็เลยถือวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดีเปิดให้คนเข้าชมเป็นครั้งแรกเลยค่ะ
โอ้โหพูดแล้วก็อยากเข้าไปดูข้างในจังเลย
อยาก โอเคค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปเลยนะครับ ไปเลยครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือมณฑปพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีนะคะซึ่งด้านบนนี้จะประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะคะของพระพุทธเจ้าซึ่งเมืองโบราณนี้ได้รับมอบมาจากประเทศอินเดียนะคะ
ครับ ของแท้ๆเลยใช่ไหมครับ
ค่ะจากประเทศอินเดีย
เดินไปดูข้างบนกันเลยดีกว่าไหมครับ
ดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ไปเลยครับคุณผู้ชมครับไปเลยครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะด้านหลังของเราค่ะนี่คือพระบรมธาตุไชยา
สุราษฎร์ธานี ครับ พระบรมธาตุไชยานะครับผม
ใช่ค่ะ สถานที่แห่งนี้เนี่ยเมืองโบราณของเราก็ได้ถ่ายแบบมาอีกเช่นกันนะคะจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเป็นศิลปะแบบศรีวิชัย
อืมครับ อื ม ครับผม
นะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางค่ะของศาสนาพุทธนะคะแบบมหายานทางภาคใต้
อืมครับผมครับ
นะคะเป็น ศาสนสถานที่มีความสำคัญแล้วก็เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนใต้ด้วยค่ะ
อืม
สิบวินาทีเท่านั้นค่ะจากสุราษฎร์ธานีเราเดินทางมาที่
ครับ มาถึงแล้ว
จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยก็จะมีพระบรมธาตุค่ะเป็นสัญลักษณ์นะคะซึ่งถือได้ว่าเป็นศูนย์กลางของศาสนาพุทธ
นครศรีธรรมราชครับผม อืม ครับ
แบบเถรวาทนะคะหรือว่าแบบแบบหินยานที่คนไทยเรานับถือในปัจจุบันนะคะเมื่อสักครู่นี้เราไปที่ชัยยานะคะเป็นมหายานใช่ไหมคะนี่จะเป็นหินยานค่ะ
อืม อืม ครับ หายาน อืม
นะคะเจดีย์นี้เป็นเจดีย์ทรงระฆังนะคะ
ครับ
ซึ่งได้รับมาจากอิทธิพลมาจากประเทศศรีลังกา
อืม
ข้างล่างนี้จะมีช้างล้อมรอบฐานเจดีย์ใช่ค่ะที่สุโขทัยเขาเรียกว่าเจดีย์ช้างล้อม
อาครับผม ช้างล้อมครับ
นะคะแต่ที่กำแพงเพชรเรียกว่าเจดีย์ช้างรอบนะคะอันอันเป็นคติที่เชื่อว่าช้างเนี่ยเป็นผู้ค้ำจุนพระพุทธศาสนานั่นเองนะคะ
อืม อืมครับผม
สะพานนี้นะคะมีชื่อว่าสะพานอนันตนาคราชค่ะ
ด้านหลังเนี่ยนะครับที่เห็นเรือหลายๆลำมากๆเลยเนี่ยนะครับเล่าถึงเรื่องอะไรครับ
ค่ะ อ๋อโซนนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะจัดให้เป็นโซนสุวรรณภูมินะคะ
อืม
คำว่าสุวรรณภูมิก็หมายถึงแผ่นดินทองด้านหลังของเรานี้นะคะจะเป็นขบวนเสด็จพยุหยาตราชลมารคนะคะซึ่งเป็น การเสด็จทางน้ำของพระมหากษัตริย์ ของเมืองโบราณเราเนี่ยนะคะก็ได้ถ่ายแบบค่ะ จากสถานที่จริงนะคะที่เขาใช้ในพระราชพิธี